ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ความโกรธของท่านแบะแบะตอนที่สอง อูเสือไม่สนใจการเย้ยหยันดูถูกของชายคนนั้น นางมองท่านแบะแบะที่ออกฤทธิ์เป็นเด็กเอาแต่ใจแล้วพูดว่า ชนะแล้วจะได้กินใบบัว ใบบัวที่อูเสือพูดถึงก็คือใบบัวสุดอร่อยหวานล้ำจากบัวหิมะของเจ้าบัวน้อยนั่นเอง ตอนนี้บัวน้อยน่าจะเก็บใบบัวได้กองหนึ่งแล้ว และท่านแบะแบะเองก็ชอบรสชาติของบัวหิมะอย่างถึงที่สุดด้วย มันไม่ได้รับอนุญาตให้กัดบัวน้อยก็จริง แต่ใบบัวของเจ้าบัวน้อยก็อร่อยมากๆ เนื่องจากเจ้าบัวน้อยมักจะกลัวจนร้องไห้ออกมาทันทีที่เห็นท่านแบะแบะ จึงไม่เคยตั้งสติได้เลยว่าจะป้อนมันด้วยใบบัวแทน ถ้าเจ้าบัวน้อยไม่ซุกอยู่ในอ้อมแขนของอูเสวียเพื่อหาการปกป้อง ก็จะหายตัวเข้าไปในแหวนโดยทันที ตอนนี้ในหัวของท่านแบะแบะก็คิดแต่เรื่องจะกินใบบัวหวานฉ่ำเพื่อให้หายอยาก อย่างที่คาดเมื่อได้ยินคำว่ากินใบบัว สายตาไม่พอใจของท่านแบะแบะก็หายไป ประกายตายินดีและคาดหวังก็ปรากฏขึ้นทันที แบะ สัญญาแล้วนะ ห้ามโกงแบะด้วย แม้ว่าอูเสือจะไม่เข้าใจว่าท่านแบะแบะพูดอะไร แต่ดูจากท่าทีที่เปลี่ยนไปของเจ้าแกะน้อยตัวนั้นแล้ว อูเสือก็รู้ว่ามันตกลง นางจึงพยักหน้าตอบรับ เมื่อได้รับคำยืนยันจากคนให้อาหารของมันแล้ว ท่านแบะแบะก็หันกลับไปทันที มันชูหางขึ้นพลางวิ่งเหยาะๆไปกลางเวทีอย่างมีความสุข เฮ้ จะได้กินใบบัวแล้ว ท่านแบะแบะสุขใจจริงๆเลย เจ้าของเสือก็ไม่เข้าใจว่าเด็กชายกับสัตว์อสูรของเขาตกลงแลกเปลี่ยนอะไรกัน แต่เขาก็ป้อนเนื้อดิบโชกเลือดอีกชิ้นให้กับเจ้าเสือร้ายและพูดว่า ไปจัดการมันซะ เจ้าเสือร้ายไม่เข้าใจว่าเจ้าของมันพูดอะไร แต่มันก็แลบลิ้นออกมาเลียเลือดที่เปื้อนอยู่รอบๆปากอย่างคาดหวัง มันหันกลับไปอย่างช้าๆ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการประลองรอบต่อไป บนเวทีประลอง เจ้าลูกบอลขนปุยอ้วนกลมยืนอยู่ด้านหนึ่งส่วนอีกฝั่งตรงข้ามที่กำลังเผชิญหน้ากับมันก็คือ เจ้าเสือร้ายที่มีคราบเลือดของคู่ต่อสู้ที่พ่ายแพ้มันมารอบก่อนเปื้อนอยู่เต็มไปหมด ดูจากขนาดและความก้าวร้าวก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าใครเหนือกว่าใครในรอบนี้ เจ้าของเสือดุร้ายมองมายังอูเสือที่ยืนอยู่ข้างเวที พร้อมกับเดาะลิ้นอย่างเหยียดหยาม เขาไม่เคยเจอเด็กที่ดื้อรั้นจะส่งสัตว์อสูรของตัวเองไปตายแบบนี้เลย พอสัตว์อสูรของเจ้าถูกกินเข้าไปก็อย่าร้องแล้วกันล่ะชายคนนั้นพูดเหยียดหยาม อูเสือก็มองดูเขาอย่างเย็นชา แต่ไม่ได้มีปฏิกิริยาอื่นใด ผู้คนในลานประลองสัตว์อสูรก็ไม่สนใจการประลองรอบนี้มากนัก พวกเขาตัดสินผลเอาไว้ในใจแล้ว จึงรอคอยการประลองรอบต่อไปมากกว่า เจ้าหน้าที่ลานประลองมองความแตกต่างของพลังทั้งสองฝ่ายที่ห่างชั้นกันมาก ก็เริ่มกระสับกระส่ายขึ้นมาทันที ท่านแบะแบะตัวน้อยนั้นลงทะเบียนโดยชิงหยูรองหัวหน้าตึกเพลิงพิโรธไม่มีใครเคยเห็นสัตว์อสูรตัวนั้นมาก่อนพวกเขาคิดว่าเมื่อรองหัวหน้าตึกเพลิงพิโรธเป็นคนแนะนำมามันก็ต้องเป็นสัตว์อสูรที่น่าประทับใจมากแน่ๆแต่เมื่อพวกเขาได้เห็นสัตว์อสูรตัวเป็นๆความคาดหวังและความมั่นใจทั้งหมดก็พังครืนลงทันทีพวกเขาเห็นภาพในใจอย่างชัดเจนเลยทีเดียวว่าพอการประลองเริ่มต้นขึ้นเจ้าแกะน้อยนั่นก็คงจะได้กลายเป็นอาหารของเจ้าเสือร้ายอย่างรวดเร็วพวกเขาหวังว่าถึงตอนนั้นชิงหยูจะไม่หงุดหงิดมากนัก ระฆังเริ่มการประลองดังขึ้นเจ้าเสือร้ายเดินวนรอบคู่ต่อสู้อย่างช้าๆหางของมันชี้ขึ้นไปด้านหลังราวกับท่อนเหล็กหลังจากสู้มาหลายรอบและได้กินเนื้อสดโชกเลือดเข้าไปสัญชาตญาณสัตว์ป่าในตัวของมันก็ถูกกระตุ้นให้สูงขึ้นมากการออกแรงก่อนหน้านี้ทำให้มันหิวจัดและเนื้อเล็กๆบางๆสองชิ้นนั้นก็ช่วยให้หายหิวไม่ได้เลยกลับยิ่งทำให้สัญชาตญาณนักล่าของมันพุ่งสูงขึ้นถึงขีดสุด ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ความโกรธของท่านแบะแบะตอนที่สาม ฝีเท้าหนักๆของเจ้าเสือร้ายตัวนั้นย่ำลงบนเวทีประลองสายตาของมันจ้องเขม็งอยู่ที่เหยื่ออันน่าอร่อยตรงหน้าแล้วมันก็ก้าวเข้าไปใกล้ๆท่านแบะแบะอีกหนึ่งก้าว ชิงอยู่นั่งมองอยู่จากที่สูงก้นเขาแทบจะไม่ติดเก้าอี้ขณะที่เจ้าเสือร้ายใกล้เข้ามาเขากังวลมากว่าเจ้าเสือร้ายจะกลืนท่านแบะแบะลงไปทั้งตัวและเขาจะไม่สามารถตอบคำถามอูเสือได้แม้ว่านี่จะเป็นความต้องการของอูเสือเองก็ตามแต่เขามีหน้าที่คอยติดตามเป็นพี่เลี้ยงของอูเสือชิงอยู่ไม่กล้าคิดว่าเขาจะอธิบายให้เซียงป้าฟังอย่างไรว่าเขาปล่อยให้สัตว์อสูรของอูเสวียถูกสังหารในวันแรกที่ผู้เยาว์คนนี้อยู่ในเมืองพันอสูรได้อย่างไร แล้วเซียงป้าจะไม่ฉีกเขาออกเป็นชิ้นๆเลยเหรอเนี่ย แม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนรับผิดชอบโดยตรงแต่ชิงอยู่ก็แน่ใจว่าชะตากรรมของเขาจะไม่ดีขึ้นเพราะเรื่องนั้นแน่ ชิงอยู่กำลังครุ่นคิดอย่างจริงจังว่าเขาควรจะเข้าไปช่วยท่านแบะแบะระหว่างการประลองหรือไม่ถึงแม้จะเป็นการฝ่าฝืนกฎของลานประลองสัตว์อสูรก็เถอะแต่เทียบกับเสียงป้าที่โกรธจัดจนคลั่งแล้วเขาเลือกโดนท่านเจ้าเมืองด่าเอาแรงๆดีกว่า ขณะที่ชิงอยู่กำลังต่อสู้กับความรู้สึกที่ขัดแย้งกันอยู่ในใจเจ้าเสือร้ายก็เข้ามายืนอยู่ตรงหน้าท่านแบะแบะแล้ว เจ้าเสือร้ายมองท่านแบะแบะที่ตัวเท่าหัวของมันแล้วเลียปากแผลบความหิวและกลิ่นเลือดจางๆที่เหลืออยู่ปลุกความกระหายเลือดกระตุ้นให้มันอยากจะขย้ำเหยื่อที่อยู่ตรงหน้า มันอ้าปากกว้างและส่งเสียงคำรามออกมาดังลั่นเสียงคำรามนั้นดังมากจนทำให้ผู้ชมที่นั่งอยู่ใกล้ๆกับเวทีประลองรู้สึกปวดแก้วหู เจ้าของเสือที่ยืนอยู่ด้านข้างถึงกับเสยะยิ้มกว้างออกมาทันที ท่านแบะแบะก็ยืนเหม่อมองไม่ขยับเขยื้อนเลยสักนิดมันมองเจ้าเหมียวที่ทำน้ำลายกระเด็นไปทั่วตรงหน้าแล้วคิดว่ากลิ่นปากของเจ้าเหมียวเนี่ยโคตรเหม็นเลยแตกต่างจากกลิ่นสะอาดสะอาดของเจ้าแมวดำตัวน้อยนั้นโดยสิ้นเชิง ท่านแบะแบะกำลังคิดว่ามันจะตบเจ้าเหมียวนี่ให้ตายยังไงดีแต่ก็พลันนึกถึงสิ่งที่อูเสือสัญญาไว้กับมันขึ้นมาได้คนให้อาหารของมันบอกว่ามันต้องชนะถึงจะได้กินใบบัวแต่มันต้องทำยังไงล่ะถึงจะถือว่าชนะน่ะ ในหัวของท่านแบะแบะก็มีแค่วิธีเดียวในการจัดการกับสัตว์อสูรตัวอื่นซึ่งนั่นก็คือการกินพวกมันดังนั้นเมื่อมันถูกบอกว่าให้เอาชนะมันจึงไม่เข้าใจว่าสิ่งนั้นหมายความว่ายังไง ท่านแบะแบะยืนเอียงคอเค้นสมองคิดพลางจ้องมองเจ้าเสือร้ายตัวนั้น อืมถ้ากินมันเข้าไปฟังดูไม่เหมือนชนะหรือเปล่านะ เฮ้ยท่านแบะแบะไม่รู้ว่าต้องทำยังไงดีเนี่ย หลังจากผู้ชมเห็นเจ้าเสือร้ายคำรามเสียงดังก็พากันคิดว่าเจ้าแกะอ้วนกลมตัวนั้นคงหวาดกลัวจนแข็งทื่ออยู่กับที่และพวกเขาก็คิดว่าการประลองกำลังจะจบลงแบบนองเลือดแน่ๆ แต่ในที่สุดท่านแบะแบะก็นึกออกมันอาจจะไม่เข้าใจว่าชนะหมายความว่ายังไงแต่สิ่งที่เจ้าเหมียวทำตอนนี้น่าจะเป็นวิธีที่ถูกต้องใช่ไหม ดังนั้นแล้วท่านแบะแบะจึงเลียนแบบเจ้าเสือร้ายด้วยการอ้าปากและใช้พละกำลังทั้งหมดของมันออกมา แบะ เสียงร้องแบะครั้งเดียวดังไปไม่ถึงที่นั่งของผู้ชมด้วยซ้ำขณะที่ทุกคนระเบิดเสียงหัวเราะออกมาสถานการณ์แปลกๆก็เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาพวกเขา ทันทีที่เสียงร้องเบาๆของท่านแบะแบะดังขึ้นสัตว์อสูรเสือที่สง่างามก็ทำท่าเหมือนโดนสายฟ้าฟาดทันทีตัวของมันแข็งทื่อไม่ขยับเขยื้อนดวงตามุ่งร้ายเบิกโพลงและขณะที่ทุกคนคาดว่ามันจะตะปบเข้าใส่ร่างกลมๆของท่านแบะแบะเจ้าเสือร้ายก็หันหลังกลับแล้วตะเกียกตะกายวิ่งหนีกลับไปตามทางเดิมที่มันมาเรียกได้ว่ามันวิ่งหนีแบบหางจุกตูดเลยทีเดียว